เอา ขาจั๊กควายเด้อพี่น้อง มาโอ้ อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับมากับบรรยากาศร้อนๆพี่น้องหน้าแล้งนะครับ อยู่ทงอยู่ทาหน้าแล้งลมวอยๆลมฮ้อนพี่น้อง <laughs> เอาของแสบมาฝากพี่น้องอีกคือเอาครับ เป็นขาจั๊กควายน้อยพี่น้องเป็นตีนควายน้อยนะพี่น้องเอามาต้มเปื่อยมากินครับ แจ่วนี่ครับ แจ่วพริกสดปรุงส้มๆนะครับ ใส่ปลาแดกนัวๆสูตรอิแอบแซบนี่ใส่ปลาแดกเราแต่คนหมักเลยพี่น้องนะ ผมชอบใส่แล้วมันนัวนะครับ ผักแกมก็จะมีบักทั่วนะครับ โอ้ห่อนหลายจนนี่ลมไม่ได้ลมห่อนผักสลัดเดิมเหี่ยวแล้วพี่น้องแล้วก็ต้นหอมผักชี มากินกับข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง ครับแต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวหน่อยนะครับ <laughs> อย่าว่ากันนะครับแก่เพราะกินข้าวแซ่บไปซื้อดอก ก็บ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้สนับสนุนให้แก่ข้าวดอกอันนี้ไม่เป็นความชอบส่วนตัวพี่น้องขออนุญาตนะครับผม เอาแก่ไปกินข้าวแซ่บซื้อพี่น้องมาลุยเลย ข้าวเหนียวก็ที่คือเก่าได้พี่น้องเปิดเปิดปิดปิด ปิดข้าวเหนียวอุ่นมาพี่น้อง เอามาห้องถ่วงกันซื้อเด้อ มา อืม เจียวนี่ เด็กการเลยพี่น้อง อืม อืมอืมพี่น้อง อันนี้เป็นตีนมัน อืม มาพี่น้อง เปื่อยๆนี่กินง่ายนะครับ กินเอ็นกินนี่มัน มาอยู่ทงนายังมีรถมาโฆษณาอยู่พี่น้อง รถตลาดนัดนะมั้งเนี่ย โอ้ เห็นบาทหลังเดียวอยู่ข้างนอกโฆษณาเลย โอ้แซ่บเลยพี่น้อง เปื่อยๆเลยพี่น้องโอ้ ตัวเปื่อยๆมันกินง่ายนะครับเดี๋ยวมันได้กินถึงเอ็นข้างในมันพอพี่น้องมา โอ้คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มันเปื่อยๆเลย อืม อืม เอาทาไปพี่น้อง นี่ ยกให้เบิ่งวันนี้ขามันพี่น้อง ส่วนใหญ่กินแต่ขาจักงวนเนาะ ของควายนี่หายาก นี่พี่น้อง มื้อนี้ได้ของควายมาเป็นขาจักควาย ขาจักควาย ขาจักควายเด้อพี่น้อง มาโอ้ อืม มึงนี่พี่น้อง มาแบบสดๆมาเจอแดดเจอลมแดดเหี่ยว ได้มาสี่ขาพอดีครับ กระดูกอ่อนกันยำได้ อืม มานั่งอยู่ห่มมันแดดมาไรพี่น้อง เอ้า บ่เป็นหยัง ไม่ใช่อุปสรรค มันจะมีกระดูกข้อต่อมันหลาย กระดูกน้อยๆมัน อืม เอาอุ้งมัน อืม เบิ่งพี่น้อง เอ็นมันก็ได้กินมาเลย เป็นขาจอกเลยอะมาถึงหัวเข่ามัน เอากระดูกนิดหน่อยเอาไปลด อืมเล็บมัน กระดูกเล็บ อืมเอ็นแก้ว ข้อดีของที่เปื่อยแห้งนี่คือ ได้กินทุกส่วน อืม รสชีถึกแดด หนังมันก็สิหอมๆไฟอยู่พี่น้องพอเอาแก๊สเป่า กระดูกอ่อนๆมัน ก็ดูมัน แล้วเอากระดูกออกกัน อืมตรงนี้จะเป็นอุ้งตีนมัน อืมน้อง อืม อืม กระดูกหน่อยๆมันได้พี่น้อง กัดเข้าไปอ่ะ อืม อ๋อ แต่มันก็หอมเลย อืม ตัวนี้จะเป็นเอ็น ที่ต่อไปหาหัวเข่าพี่น้อง ถ้าเปื่อยก็จะได้กินมันได้เอ็นมัน เอาหน่อยๆออกก่อน นี่เอ็นมัน โอ้ ลมมาแล้วพี่น้อง อืมเอ็น อืม มาหลายเวลาเลยแดด อย่างตาเลย เอาครับมา ครับ โอ้แซ่บอยู่พี่น้อง บ่ได้กินแบบนี้นานละพี่น้องที่เป็นขาจั๊กควายนะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินเลยล่ะช่วงยี่สิบสามสิบปีมานี่เนี่ยไอ้ขาจั๊กควายนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาขาจั๊กวัวมานะพี่น้อง ตัวนี้ก็อย่างรอบนั้นได้กินหัววัวกะ บ่มีขาจั๊กบ่ได้มา รอบนี้ได้มานำก็นำเสนอในมุมของหัวไปแล้วกะตัวนี้ก็เป็นขาจั๊กมันพี่น้องเนาะ ก็อย่างที่บอกควายหน่อยบ่แม่นขาล้มเองนะพี่น้องมันมันตกบ่อน้ำมันตกสร้าง มันก็ตายนะพี่น้องเอาถิ่มก็เสียดายเอาฝังก็เสียดายพี่น้อง ก็เลยเอามาทำเป็นอาหาร ก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับพี่น้องถ้า เข้าใจว่าผมไปหล่มมันนะพี่น้องนะ อันนี้มันตกตกบะไอ้ตกบ่อตกสางนะพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ครับก็ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ